ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการท้าดวลนะฮะ สกอร์ตอนนี้ก็ เป็นเท่าไหร่นะครับอาจารย์เมื่อกี้ห้าศูนย์นะครับพวกเรา นำชนะไปห้าศูนย์ ไม่ได้อ่อนข้อให้เด็กเลยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมชัยด้วยนะครับโอ้โหวันนี้พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับขอบคุณมากครับ แล้วอาจารย์จะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ และนี่ครับโฉมหน้าของตากล้องจำเป็นของเราเมื่อสักครู่นะฮะ ที่ทำนั่นเองนะหรือหลายๆคนเรียกว่าตาบาสนะครับผมตาของน้องบาสนั่นเอง
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างยากไหมฮะถ่ายวิดีโอ
จริงๆไม่ยากหรอกแต่ว่าตามมองแล้ววิดีโอไม่ตามไปด้วย
<laughs>
ลุ้นอาจารย์ยิงอะไรเงี้ย
แต่มือไม่ได้ไปด้วย
มือไม่ไปเอาใจอ่ะ
เอาละ <laughs> แต่ยังไงก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปลุ้นเอานะฮะว่าคลิปที่พี่ทำถ่ายออกมาจะ
ก่อน มีน้ำอ่ะ
มีช็อตเด็ดๆอะไรยังไงบ้างนะฮะ
มีน้ำกินไหม อันนี้นะ
นี่ก็น้องๆ
เอาป่ะ ไม่เอาดีกลัวกลับ วันนี้กูจะไปกินก่อน
ครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับพี่มวล รองเท้าลื่นในวันนี้
ลื่นครับรองเท้าไม่ได้ใส่สตาร์ทมาวันนี้
แต่วันนี้ยิงเข้ากี่ลูกครับ
จำไม่ได้เลยครับ
สตาร์ทยิงยิงไม่นัวเลย ยิงไม่นัวเลย
ฮะไม่นัว
ไม่นัวเพราะว่ายิงไม่ค่อยคมเพราะว่ามันไม่ค่อยมันไม่แหลม
แต่วันนี้ลูกที่สวยงามที่สุดคือการโหม่งเข้าสามเหลี่ยม ไม่รู้กล้องจะตามทันหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูคลิปนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ใครยิงอะไรไปดูในคลิปนะ ใครจะยิงลูกไหนไปดูในคลิป
นี่ผมมีการแจกนมด้วย
เออใช่มี
โอ้โหนี่เขาบำรุง
ที่โรงเรียนที่โรงเรียนนมโรงเรียนนมโรงเรียน
ทุกโรงเรียน เป็นนมโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่คือบำรุงเต็มที่เลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้วันนี้แพ้ครูนะครั้งหน้าเดี๋ยวท้าแก้มือ
หน้าเอาใหม่อะ
เอาใหม่นะ โอเค ขอบคุณมากครับลงไปช่วยวันนี้ครับผมครับ ไงสนุกไหม
ดูครับ
สนุกนะโอเค
ลง YouTube ด้วยนะ
อ้าวตามไปดูแล้วกัน
อาจารย์ชัยมีติดตามสามพันคนเลยสามพัน
สามพัน สามพันเท่าไหร่
สามพันสองร้อยอะไรไม่รู้
โอ้โหครับ
ผมเก่งกว่าใครเลยครับผมเก่งกว่าใครอีกครับ
หนอ เหรอ
สองสองลูกช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
ฮะ
จีโฟ
G-Folk Sport Club อ่าพิมพ์เข้าไปดูเลย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ภาษาอังกฤษ อืม
ภาษาไทยนี่ไม่เอาเลยนะ
ฮะ
ภาษาไทยก็ไม่เอา
เราต้องโกอินเตอร์หน่อยดิ
อินเตอร์อินเตอร์หน่อย
โอเคครับ เรียบร้อย สวัสดีครับ
โอ้ยบาย
อันนี้ก็เป็น ผู้ปกครองนะฮะที่มารอให้กำลังใจน้องๆนะฮะ ก็
มีเงี้ยเขาเรียนกินนอนนอนห้องคนบีจีแม่งมา
ตามมารับมาส่งทุก วันนะฮะนี่คอยเฝ้าดูการเจริญเติบโตนะฮะ เดี๋ยวต้องลุ้นแล้วครับว่าใครจะมีอนาคตในการเล่นฟุตบอลมากน้อยแค่ไหนนะต้องตามดูนะฮะสำหรับน้องๆวิชูทิศนะฮะ สำหรับสนามข้างๆก็เป็นการใช้บริการของสนามแพนด้า เอฟ ซี ดินแดงแห่งนี้ อ่า วันนี้คึกคืนคึกครักครับวันนี้สองสนามเต็มเลยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วพรุ่งนี้อาจารย์มีแข่งเดี๋ยวผมตามไปที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเตรียมโรงเรียนนี้
อันนี้เดี๋ยวโรงเรียนเดี๋ยวผมไปพร้อมอาจารย์
โทรหากัน
ได้ครับวิชูทิศนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปหาประมาณเที่ยงครับผม ครับ ครับผมวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายในการอัปเดต ในกิจกรรม G-Folk Basic Ball ของน้องๆวิชูทิศนะฮะ พรุ่งนี้ เด็กๆมีแข่งขันด้วยนะที่ โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ เป็นฟุตบอล งานวิชาการนะฮะเดี๋ยว G-Folk จะตามไปถ่ายคลิปวิดีโอ ของน้องๆมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยอย่าลืมคอยติดตามครับพรุ่งนี้นะฮะ
อาจารย์ชัยจะไปอาจารย์ชัยจะไปเปล่า
ไปไปป่ะ
ไปกี่โมงคะ
เดี๋ยวครูไปหาที่โรงเรียน
พรุ่งนี้ผมแข่งเนี่ยแข่ง
อ่าเดี๋ยวครูตามไปที่โรงเรียน
ครับ
อ่า โอเค
วันนี้เราได้แข่ง
เจอกันใน G-Folk Sport on Tour ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ G-Folk ขอสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ